สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมาชำแหละนะครับ Abyss แต่ละชั้นแต่ละห้องนะครับ ทีละห้องทีละห้องให้ดูเลยนะ รอบนี้นะครับ เริ่มจากนะทุกคนนะชั้น สิบสอง นะครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ ครึ่งล่างนะ ไอ้ตรงเนี้ยมีคนถามมานะครับว่าไอ้พี่ผมไม่มีเวนติอ่ะจะทำยังไงนะครับ เออ พี่ก็แนะนำเลยนะครับว่าไม่มีเวนติไม่มีนาฮิดะนะ ก็ใช้แค่ตัว Sucrose นะครับ หรือว่านางเอกก็ได้นะ เพราะว่าตรงพวกเนี้ยเรารวบมันได้มันจะทำเวลาเร็วมากนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะไอตัว Abyss Mage สามตัวเนี่ย เออเอาลมบึ้มเข้าไปตรงกลางอ่ะ มันก็จะบึ้มเลยนะทุกคนนะ เรามาลองดูนะครับทุกคนครับ พี่ก็มาถึงเราก็แปะสายฟ้าก่อนนะทุกคนเนาะ แล้วก็ลมรวบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่พี่ใช้แค่ Sucrose นะ ใช้แค่ Sucrose แล้วก็ใช้ตัวเอกนะครับ เป็นตัวแปะพืชนะครับตัวเอกอะ
此乃天道。
แนะนำว่าใช้ตัวเอกดีกว่าโคไลนะครับ เอไอ Abyss รอบนี้เพราะว่า ตัวเอกมันมี damage ทุกคนมันทำให้มันได้ buff จากตัว Blessing นะ อืม อ่าทีนี้ตัว mage ใช่ไหมตัว mage แล้วก็พยายามเอาลมบึ้มบึ้มไว้นะครับทุกคนครับ อ่าโอเค ตอนนี้ Sucrose เต็มแล้วทุกคนเราก็วิ่งมาขอบๆครับ
固若金汤。
เพื่อลาก mage นะทุกคนนะ ให้มันมาเกิดอยู่ใกล้ๆแบบนี้ครับทุกคนครับ แล้วเราก็บึ้มลมเข้าไปครับ เห็นไหม พอมัน warp มาหาครับ มันก็จะโดนบึ้มทีเดียวครับ เออ มันก็จะหายไปแบบนี้นะทุกคนนะ เสร็จแล้วนะครับ เหลือเจ้าพวกนี้นะครับ ก็เก็บพลังงานตัวของ Sucrose นะครับทุกคนครับ หลักๆนะครับ วางดอกด้วยนะทุกคนนะ
此乃天道。
อ่าบึ้มไว้ด้วยจงลี่นะครับ ล็อกมันไว้นะครับ เก็บพลังงาน Sucrose หน่อย Sucrose พี่มีพลังงานเอ่อ recharge อยู่แค่ร้อยหกสิบนะ มันน้อยไปนิดนึงนะเนี่ย เออ ใครมีมากกว่านี้ก็ให้ได้ก็ให้ไปนะครับทุกคนครับเนี่ย อ่าเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ ก็จะใช้เวลาไม่เยอะเห็นไหมทุกคน เออ นาทีกับอีกนิดๆเองนะ ก็ผ่านได้แล้วนะครับ จงลี่นะครับใส่หอกทิ่มปลานะ artifact ผสมนะครับ มีเซตเลือดสองนะครับ Noblesse สองนะ กลุ่มดาวพี่ บี ซี สองนะครับ skill เป็นหกเก้าเก้านะครับ มีอัตราคลี่หกสิบหกนะครับ มี recharge ร้อยหกสิบนะครับ มีเลือดอยู่เกือบ สี่หมื่น นะ นี่พี่บอกเลยว่าเลือดจะเยอะครับรอบนี้นี่โล่ต้องแข็งครับยาเอะใส่ The Visit นะครับ artifact เป็นผสมนะทุกคนนะ สายฟ้าสอง Wonder สองนะครับ กลุ่มดาวศูนย์นะครับ พรสวรรค์หกหกหกนะ สถานะโดยรวมมีความชำนาญธาตุอยู่ สี่ร้อย นะครับ แล้วก็มีอัตราคลีเจ็ดสิบเก้า มีความแรงคลีหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตัว Sucrose ใส่อาวุธเมืองซูเมรุนะ ใส่เซตลมสี่ชิ้นนะครับ กลุ่มดาวหก พรสวรรค์หกหกหก นะครับ สถานะโดยรวมมีความชำนาญธาตุอยู่ เจ็ดร้อยสิบสาม นะครับ มีพลังงานฟื้นฟูอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ มันควรจะมี หนึ่งร้อยหกสิบ ขึ้นไปนะทุกคนนะ ตัวเอกนะครับ ใส่ดาบ Festering Design นะ Artifact เป็นผสมมั่วๆนะครับ กลุ่มดาวเต็มนะ พรสวรรค์ หกหกหก นะครับ สถานะนะทุกคนนะ มีความชำนาญธาตุ สองร้อย มีอัตราคลิเจ็ดสิบหก นะครับ ความแรงคลิร้อยหนึ่ง มีฟื้นฟู หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เกือบ สองร้อย นะ อันนี้ฟื้นฟูเยอะๆหน่อยครับตัวนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ